สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะกลับมารายงานข่าวให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามชมอีกครั้งในวันศุกร์ที่หก พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้รายละเอียดนะคะของข่าวการเตรียมตัว รับห่วงเทศกาลเปิดเทอมของผู้ปกครองที่เตรียมหาซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน พร้อมด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเรื่องของรายละเอียดอีกสักครู่นึงกลับมาติดตามค่ะ เข้าสู่การรายงานข่าวของเราในวันนี้กันเลยนะคะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่ ห้า พฤษภาคมผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ มีผู้ป่วยรายใหม่ที่พบ สามสิบเจ็ด รายค่ะ โดยมาจากในจังหวัด ยี่สิบเจ็ด ราย จากต่างจังหวัดไม่มีนะคะ และในพื้นที่กักตัว สิบ รายค่ะ ผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วในขณะนี้ สามหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ราย มีผู้ป่วยที่รักษาตัวจนหายแล้วกลับบ้านได้ เก้าสิบหก ราย และกำลังรักษาตัว มี หนึ่งพันสองร้อย มี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก รายนะคะ สำหรับผู้เสียชีวิตนั้นมีเพิ่มขึ้น หนึ่ง รายค่ะ เป็นรายที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เพศหญิงอายุ แปดสิบห้า ปีอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านชี อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ปัจจัยเสี่ยงก็คือเบาหวาน ความดัน ไขมันสูง และเป็นผู้สูงอายุ สำหรับเรื่องของโควิด สิบเก้า หาก จะป้องกันให้ได้ผล จากสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะนอกจากรับการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการ รักษาสุขอนามัยรอบตัวเรา ด้วยการรักษาความสะอาดและไม่เข้าไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงชุมชนแออัด ใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่แนวใหม่ New Normal สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถ้า คุณผู้ชมมีโอกาส กินของร้อน ใช้ช้อนกลางและช้อนส่วนตัวล้างมือให้ทั่วหน้ามือหลังมือถือปฏิบัติสวมหน้ากากอนามัย ใส่ใจพกสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ไปไหน ทำความสะอาดให้บ่อยครั้ง ลดการติดเชื้อโควิดได้ มากพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ และข่าวในช่วงที่สองเป็นเรื่องของบรรยากาศค่ะในการเตรียมตัวเปิดเทอมใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึง ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ส่วนมากจะซื้อแบบเท่าที่จำเป็นเพื่อการประหยัดค่ะ ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ร้านขายชุดนักเรียนในตลาดตัวเมืองลพบุรีซึ่งได้พบว่า บรรดาผู้ปกครองได้พาลูกหลานไปลองชุดและซื้อชุดนักเรียนพร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนให้กับลูกหลานเตรียมตัวไปโรงเรียนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ บรรยากาศตามร้านขายเครื่องแบบชุดนักเรียนก็ไม่คึกคักเหมือนทุกครั้งที่เปิดเทอมเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า และเด็กนักเรียนก็เรียนอยู่บ้าน และที่สำคัญผู้ปกครองก็ยังไม่มั่นใจว่าเมื่อซื้อไปแล้วจะได้ใส่หรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาซื้อไปก็ไม่ได้สวมใส่เลย ผู้ปกครองหลายคนบอกว่าในวันเปิดเทอม สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะเปิดเรียนจึงได้มาจัดซื้อชุดนักเรียนให้กับลูกหลานได้สวมใส่ แต่ก็ซื้อเท่าที่จำเป็นชุดเก่าที่มีอยู่อันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ต้องประหยัดรายได้ไม่มีหรือมีก็มีน้อยค้าขายก็ไม่ค่อยดีสิ่งของก็แพงขึ้นโดยเฉพาะน้ำมันผู้ปกครองบางคนที่เป็นข้าราชการก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่เพราะเบิกได้บ้าง แต่ถ้ามีอาชีพหาเช้ากินค่ำเดือดร้อนมากเลย ขณะที่น้องๆนักเรียนพอรู้ว่าจะเปิดเทอมไปโรงเรียนก็ตื่นเต้นเพราะว่าจะได้เจอเพื่อนๆและคุณครูบางคนตั้งแต่เข้าไปเรียนที่ในโรงเรียนใหม่ยังไม่เคยเจอเพื่อนในห้องเรียนเลยถ้าได้ไปเรียนที่โรงเรียนก็จะได้มีโอกาสมีความรู้สนุกและได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์มากกว่าการเรียนออนไลน์ นายสมเกียรตินางสมสุขจิววัฒนารักษ์เจ้าของร้านเซ้งเฮงลพบุรีที่เปิดจำหน่ายเสื้อผ้าเครื่องแบบนักเรียนกล่าวกับทีมข่าวว่า ปีนี้พอจะเริ่มขายเสื้อผ้าชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนได้บ้างแล้ว หลังจากที่ทางรัฐบาลประกาศจะเปิดภาคเรียนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ หลังจากที่ชุดนักเรียนขายไม่ได้มากว่า สอง ปี ที่มีโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นักเรียนก็ไม่ได้ไปเรียน จึงไม่ต้องใช้ชุดนักเรียน แต่ถึงจะเปิดเรียนก็ยังขายได้น้อย เพราะผู้ปกครองจะซื้อแบบประหยัด และซื้อเท่าที่จำเป็น ของเก่ามีใช้ก็ได้ใช้ ส่วนราคาชุดและอุปกรณ์การเรียน ก็ขายในราคาเดิมตามปกติ ไม่ได้ขึ้นราคาแต่อย่างใด ทางร้านก็เห็นใจว่าผู้ปกครองโดยปกติก็ต้องได้รับผลกระทบ เปิดเทอมแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายสูง บางครั้งผู้ปกครองไม่มีเงินมาซื้อชุด ทางร้านก็ให้ฟรี มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น ถือว่าช่วยเหลือเด็กให้ได้เรียนหนังสือ เพราะความรู้เป็นสิ่งสำคัญที่เยาวชนไทยต้องมีการศึกษา เพื่ออนาคตของตัวเองและอนาคตประเทศชาติ ก็อยากจะฝากไปถึงผู้บริหารโรงเรียนได้ช่วยพิจารณาลดกิจกรรมที่สิ้นเปลือง ชุดที่ใส่ก็ให้เอาเท่าที่จำเป็น ไม่ต้องสวมชุดละวัน เพื่อช่วยกันประหยัดและลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองด้วย เช่นเดียวกับนางสาวพัฒนันทองสกุลหรือว่าน้องพีท ลูกเจ้าของร้านหญิงที่จำหน่ายชุดเครื่องแบบนักเรียน และยังเป็นนักเรียนในระดับชั้น ม สี่ และที่สำคัญได้ย้ายเข้ามาเรียนที่ใหม่ในระดับมัธยมก็บอกว่า ทางร้านได้จัดเตรียมชุดนักเรียนไว้จำนวนหนึ่ง เพื่อให้ผู้ปกครองที่มาซื้อให้ลูกหลานก่อนเปิดเทอม แต่ถึงสินค้าต่างๆจะขึ้นราคา แต่ชุดนักเรียนก็ยังคงขายในราคาเดิมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้ก็ยังขายในราคาเดิมไม่ขึ้นราคา เพราะชุดนักเรียนเป็นสิ่งจำเป็นที่เมื่อเลื่อนชั้นเรียน ก็จะต้องซื้อใหม่ ทำให้ผู้ปกครองมีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งในการเปิดเทอมปีนี้ก็ผ่านมากว่า สอง ปีแล้ว ที่ไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียน บางคนชุดก็ไม่ได้ใส่ ต้องซื้อใหม่ ค่าใช้จ่ายต่อคนก็ตก สองพัน กว่าบาท
ที่เจาะเข็มขัดหน่อยจ้า พี่อยู่ด้วยค่ะพี่ ร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกจ้า นามสกุล สิงห์ โตทองค่ะ จ้ะ โอ้เดี๋ยวไม่เป็นไรหนูดูใบ
หาอะไรเออเอาไป
กันทีเนาะโอเค เก้าพัน
ครับถุงเท้าเยอะเลยครับ สีเขียวอยู่ไหนน้องแขกเลย
ก็ปีนี้ผู้ปกครองไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ครับเพราะว่า ของเก่าที่มีอยู่นะครับ แล้ว
บรรยากาศตั้งแต่เป็นโควิดมานี่เป็นไง
โอ้หายไปเลยครับ
ร้านได้รับผลกระทบเยอะไหมครับ
เยอะครับไม่มีคนเลยอ่ะพอเดี๋ยวนี้ผม
แต่ถ้าโกแบบน้องแบบอ้วนขึ้นไวอ่ะต้อง
ต้องตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ายังไงยังไงน้องใส่เอี๊ยมอยู่แล้วค่ะ เอาไปได้เลยนะจ๊ะวางสี่สองค่ะ
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พันแปดสิบบาท ครับผมครับ นี่นะครับ
พี่มีเส้นเล็กกว่านี้หน่อยไหม พี่ว้าพี่ว้าอยาก
มีหมดแล้วเนาะเสื้อตกลงยังไงกันเนี่ย
เสื้อห้าสิบสี่สองตัว ห้าสิบหกตัวหนึ่ง
ใครๆก็ไม่มีใครเก็บจริงๆ
ก็ยังดีเหลือให้หกตัวเดียวด้วย
เออได้เหลือตัวเดียวนี่แหละ ห้าสิบสี่
เพราะว่าขยายไม่หยุดด้วยดิ
โอ้เธอคราวนี้ไปโรงเรียนจะหยุดไหมล่ะเดี๋ยวก็หยุดแล้วไปโรงเรียนน่ะอย่าคิดนะ
นี่แค่ปิด
กระโปรงนี่สองตัวเนาะ
สามตัวค่ะ
แค่ปิดเทอมไหมเนี่ย
ราคาเพราะนึกว่ามันจะต้องเรียน on air นะคะทุกคนก็จะไม่เตรียมพร้อมแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรให้มันราคาสูงคือตัดราคาลงมาอีกแล้วนะช่วงนี้
ตอนนี้ชุดละเท่าไหร่คะอย่างสมมติว่าตั้งแต่เริ่มต้นเท่าไหร่ถึง
ก็แล้วแต่เราอะค่ะตั้งแต่แล้วแต่เด็กแต่ว่าราคามันก็เริ่มประมาณร้อยกว่าบาทเองทั้งเด็กหญิงเด็กชายอะค่ะแต่ว่าคราวนี้มันอยู่ที่ตัวเด็กไง
ตั้งแต่ร้อยขึ้นไป
ใช่ใช่ใช่
ชุดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีผู้ปกครองมาซื้อเยอะไหมครับ
ก็ปีนี้ทุกคนก็จะประหยัด แล้วก็ซื้อจำนวนชุดน้อยลงอะค่ะเพราะว่าเขาก็กลัวว่าจะเรียนได้หรือเปล่าเหมือนปีที่แล้วเรียนได้สองวันก็โรงเรียนหยุด ก็ไม่ได้เรียนก็ถ้าไม่ได้เรียนมาสองปีเต็มอะค่ะ จ้ะ
แล้วทางการเตรียมการรองรับในเรื่องของการเปิดเทอมเนี่ยเตรียมชุดเตรียมอะไรไว้พอพอ
ไม่หรอกค่ะก็มีของเท่าไหร่ก็ขายกันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวว่าถ้าว่าเกิดไม่พอถึงค่อยสั่งซื้อใหม่อะค่ะเพราะว่าเราก็กลัวว่าเดี๋ยวเหมือนทุกปีอะค่ะสองปีที่แล้วอะค่ะ
อ่า
ค่ะ
มองแล้วเห็นว่าเศรษฐกิจเป็นไงฮะค่าใช้จ่ายคุอ่าค่า
โอ้โหเธอขึ้นสูงมากเลยค่ะ
ฮะ ของขึ้น
ของไม่ขึ้นค่ะแต่ว่า <laughs> คนทุกคนมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นก็ต้องประหยัดขึ้น
ฮะ
ค่ะ
ก็อยากฝากถึงอ่าทางผู้ที่หน่วยงานที่รับผิดชอบยังไงบ้างฮะ
ก็ช่วยๆเขาหน่อยอะค่ะมันก็ทำอะไรกันไม่ได้มั้งเพราะราคาน้ำมันขึ้นมันก็ไปผลกระทบหมดอะค่ะทุกอย่างเนาะ
อ่าอาหาร
เออช่วยเขาได้ก็ต้องช่วยเขาอะค่ะ
ครับก็คือเราก็กับผู้ปกครองก็ต้อง ขายขายช่วยกันไป
ใช่ใช่ใช่
เอากำไรยังไงฮะตอนนี้
โอ้ก็อย่างที่บอกอะค่ะคือลดกำไรลงแล้วเพราะว่าต้องการขายให้มันได้อะค่ะเพราะว่าสองปีแล้วที่เราไม่ได้ขายเครื่องนักเรียนไงเพราะว่าเครื่องแบบนักเรียนเพราะว่า โรงเรียนปิดเพราะเรียนแต่ on air หมด
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นร้านใหญ่ ก็ยังได้รับผลกระทบนะ
ก็พอง โอ้เยอะเลยค่ะสองปีแล้วค่ะยังพูดกับเด็กอยู่ว่าถ้า ยังไงปีที่สามนี่ก็ต้องดูรายละเอียดอีกทีอะค่ะ
ถ้าเกิดปีนี้ขายไม่ได้อีกก็
ก็ร้านค้าที่เป็นร้านย่อยก็จะลำบากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่อย่างเราก็ถือว่ามั่นคงแล้วก็ก็ยังพอช่วยผู้ปกครองได้บ้าง
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ